สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่รักทั้งหลายครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ ตั้งแต่สามทุ่มครึ่งนี้เป็นต้นไป เราจะได้ติดตามรับฟังรับชมการสื่อถ่ายทอดสดพระโอวาทจากองค์ chitchakraval ซึ่งเป็นพระผู้เป็นเจ้า เหนือสิ่งทั้งปวง ทรงเป็นพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง และก็ทรงเป็นพระบิดาแห่งจิตวิญญาณของท่านทั้งหลาย ซึ่งเราจะทำการสื่อถ่ายทอดสดพระโอวาทในระบบจิตสู่จิตเป็น real นะฮะ real time แล้วก็เป็นความจริง เป็นการสื่อถ่ายทอดสดจริงๆโดยระบบ vertical telepathy เป็นการถ่ายทอดสดระบบจิตสู่จิตในแนวดิ่งนะครับเพื่อนำเอา สัจธรรมชั้นสูงสุดคืออนุตตรธรรม ซึ่งเป็นสัจธรรมความจริงที่จริงแท้ซึ่งมีอยู่จริงแต่อยู่นอกระบบเอกภพอยู่นอกอนันตจักรวาล ที่ไม่มีมนุษย์คนใดสามารถจะเข้าถึงความจริง ในสิ่งเหล่านี้ได้ และเมื่อเข้าถึงความจริงในสิ่งเหล่านี้ไม่ได้การดำเนินชีวิตในบทบาทของการเป็นคนสองมิติหรือการเป็นมนุษย์ ของท่านทั้งหลายที่อยู่บนโลกเสรีนี้จึงสับสนและก็หลงทางหลงธรรมะกันมาตลอด เราจึงมีสไลด์แผ่นที่สองที่เป็นคำเตือนฝากท่านทั้งหลายว่าถ้าใครไม่ต้องการความรู้ใหม่ใครไม่ต้องการปรารถนาที่จะหลุดพ้น ใครเป็นคนที่ ยึดติด แล้วก็ ไม่สนใจจะหลุดพ้นหรือจะนิพพานอะไรพวกนั้นนะ รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับท่านเราก็เลยเตือนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับแต่ถ้าท่านสนใจศึกษาเรียนรู้ความรู้ใหม่และท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่ปรารถนาการหลุดพ้นหรือนิพพาน ไม่ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดในระบบโลกและยังไม่พอยังสามารถจะนำพาดวงจิตธรรมญาณหรือดวงจิตวิญญาณของท่าน หลุดพ้นออกไปจากอนันตจักรวาลและเอกภพได้อย่างสง่างาม นั่นก็คือสิ่งที่เรา นำเอาสาระหรือเอาวิธีการที่ท่านจะหลุดพ้นออกไปเพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุด ในการเป็นมนุษย์หรือเป็นคนสองมิติของท่านเพื่อทำให้ภารกิจทางจิตวิญญาณตัวตนแก่นแท้ของท่านประสบผลสำเร็จ ท่านติดตามรับฟังเราได้ จะเกิดประโยชน์รายการ chitchakraval อ่านโลกครั้งนี้เป็น episode ครั้งที่สามร้ อย ตัวเลขสวยงามนะฮะ ครั้งที่สามร้อยว่าด้วยเรื่องมหัศจรรย์แห่งจิตวิญญาณตอนที่พูดถึงเรื่องอย่าทำจิตวิญญาณหลงมิติ อย่าทำจิตวิญญาณหลงมิติ เรากราบเรียนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับว่าสามทุ่มครึ่ง ท่านสามารถติดตามรับชมรับฟังได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ เป็นสารหรือเป็นพระวรสารและเป็นพระโอวาทจากพระเจ้าหรือจากองค์ chitchakraval แท้ๆ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าสื่อมาโดยตรงจริงหรือไม่จริงไม่เป็นไร แต่ท่านลองฟังสาระ ติดตามรับฟังสาระแก่นแห่งธรรมะแก่นแห่งสัจธรรมที่เราเรียกว่าอนุตตรธรรม เราจะนำเฉพาะอนุตตรธรรมที่มนุษย์ทุกคนจำเป็นจะต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้ที่ไม่รู้ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ท่านจะกลับบ้านหรือนิพพานนำพาดวงจิตวิญญาณท่านกลับคืนสู่บ้านเกิดเมืองนอนของจิตวิญญาณของท่านไม่ได้ นั่นก็คือปัญหา ซึ่งเราก็เลยจะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งในภพชาติสุดท้ายของเรานี้เพื่อจะทำหน้าที่สื่อสารหรือสื่อพระโอวาทเพื่อนำเอาพระโอวาทเอาพระวจนะจากองค์พระผู้เป็นเจ้า นำมากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่งนะฮะทาง YouTube ช่อง chitchakraval แล้วก็ทาง Facebook วิสุทธิปัญญา รวมทั้งอีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท chitchakraval ดอท คอม เราจะเรียนพี่ๆน้องๆที่รักทั้งหลายว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบเก้ากันยายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะเราอยากจะเรียนท่านทั้งหลายว่า สิ่งที่เราอยากจะบอกท่าน ในเรื่องของความมหัศจรรย์ทางจิตวิญญาณนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ท่านต้องรู้ไว้เบื้องต้นก่อนว่าเราไม่ได้พูดเรื่องผีผี เราไม่พูดเรื่องจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับการเป็นภูตผีปีศาจ แต่เราพูดเกี่ยวข้องกับศาสตร์ science เป็นวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นศาสตร์ ที่สามารถจับต้องได้มีเหตุมีผลให้ท่านฟังถ้าท่านไม่รู้จักจิตวิญญาณของตัวท่านเองท่านก็จะสาสามารถที่จะกลับบ้านได้ลำบาก ท่านก็จะไม่สามารถที่จะเข้าถึงพลังอำนาจทางจิตวิญญาณซึ่งเป็นตัวตนแก่นแท้ของตัวท่านเองได้ ท่านก็จะเป็นมนุษย์ที่สมดุลเป็นคนที่สมบูรณ์ไม่ได้เลยนะครับนี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่พระบิดาจำเป็นจะต้องให้เรามาเปิดเผยความจริงให้ท่านทั้งหลายได้ได้รับฟังเพราะฉะนั้นท่านต้องติดตามรับฟังอย่างต่อเนื่องวันนี้เป็นตอนที่ศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นตอนที่สำคัญมาก ไม่รู้ไม่ได้ครับพี่น้องครับเราก็จะพยายามอธิบายเรื่องยากๆให้ท่านสามารถเข้าใจได้ภายในสามนาที เรา จะกล่าวให้ท่านฟังว่า เรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้เป็น อี พี สามร้อยหรือ episode ตอนที่สามร้อยพูดง่ายๆนะเลขสวยนะครับเราจะพูดถึงเรื่อง อย่าทำให้จิตวิญญาณหลงมิติ เราใช้คำว่าอย่าทำให้ ท่านทั้งหลายก็ต้องถามเราแน่นอนว่าพระบิดาทรงหมายถึงใคร หมายถึงใครอย่าทำให้จิตวิญญาณหลงมิติ มันก็มีอยู่สองสองคนนะครับ คนแรกก็คือตัวท่านเอง อย่าทำให้จิตวิญญาณของท่านหลงมิติ เราเรียนพี่ๆน้องๆด้วยการกล่าวพระโอวาทในตอนที่ผ่านๆมาในแต่ละเสาร์ไปแล้วนะครับว่า ท่านทั้งหลายโดยจิตวิญญาณตัวตนแก่นแท้ของท่านในความเป็นมนุษย์นั้นคือผู้ที่ขันอาสาเดินทางจากดินแดน chitchakraval ซึ่งอยู่นอก เอกภพซึ่งในทางศาสนาบางศาสนาจะเรียกว่าอนันตจักรวาล แต่แท้จริงแล้วก็คือเอกภพนี่แหละครับ เอกภพเนี่ยเป็นเสมือนห้องทดลองขององค์พระพระบิดาหรือองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือพระบิดาแห่งจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายนี่แหละพระองค์ทรงสร้างขึ้นมาเพื่อจะต้องการทดสอบทดลองเพื่อจะให้เรียนรู้ว่าพระองค์เนี่ยสามารถที่จะทำสิ่งใดได้บ้าง เราย้ำเตือนนิดหนึ่ง เพื่อท่านทั้งหลายที่เพิ่งมาติดตามรับชมรับฟังสดๆในขณะนี้ท่านจะได้รู้เบื้องหลังความเป็นมาด้วยนะครับว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะจิตวิญญาณของท่านมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เลยแบ่งภาคตัวเองออกมาอีกส่วนหนึ่งมาเป็นจิตส่วนหน้าก็เรียกว่าจิตตัวนอกก็คือจิตหยาบหรือจิตมนุษย์หรือจิตของท่านที่กำลังติดตามนั่งชมนั่งฟังการสื่อถ่ายทอดสดพระโอวาท ส่วนจิตวิญญาณซึ่งเป็นตัวตนแก่นแท้ของท่านที่ขันอาสาองค์พระผู้เป็นเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์นั้นซ่อนเร้นอยู่ข้างในพูดง่ายๆก็คือเสมือนหนึ่งถูกกักขังเอาไว้ข้างในนะโดยมีพี่เพลียเดียนเป็นแม่นมคอยประคบประหงมคอยดูแลและก็มีเมอร์คบาหรือจิตใต้สำนึกทำหน้าที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของจิตวิญญาณโดยผ่าน พี่เพลียเดียนซึ่งเป็นตัวตนอีกรูปธรรมหนึ่งที่คอยดูแลจิตวิญญาณของท่านนะกระบวนการหรือทีมงานของจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายที่เป็นตัวตนแก่นแท้มีแบบนี้เราก็ได้เปิดเผยเอาไว้แล้วตั้งแต่เสาร์ที่ผ่านมาถ้าท่านอยากรู้ความจริงลึกซึ้งไปกว่านี้ก็ติดตามย้อนหลังได้เมื่อเสาร์ที่แล้วในครั้งที่สองร้อยเก้าสิบเก้าแล้ววันนี้เราจะไม่พูดซ้ำแต่กล่าวซ้ำนิดนึงเพื่อจะต่อยอดมาถึงวันนี้ เราจะเรียนท่านทั้งหลายว่าคนแรกที่จะทำให้จิตวิญญาณของตัวท่านเองซึ่งเป็นรูปธรรมทางพลังพลังงานนะฮะที่ขันอาสาองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือพระบิดาขันอาสาแบกขนเอาพลังงาน ที่เข้มข้นมากที่เรียกว่าพลังงานความรักซึ่งในระบบโลกไม่มีจิตวิญญาณทำหน้าที่เป็นเหมือนยานนะเหมือนยานหรือ ยู เอฟ โอ เนี่ยแหละขนเอาพลังความรักที่เป็นพลังงานไฟฟ้าแม่เหล็ก ที่โลกต้องการนำมามอบให้กับโลก แต่จิตวิญญาณของท่านจะมอบให้กับโลกโดยตรงไม่ได้เพราะพระบิดาทรงมิให้จิตวิญญาณของท่านที่ขันอาสามาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อแบกขนเอาพลังงานมายังระบบโลกเนี้ยต้องแปดเปื้อนกับสิ่งโสโครกสิ่งโสมม คำว่าสิ่งโสโครกสิ่งโสมมในที่นี้มันหมายถึงแปดเปื้อนคลื่นความถี่ทางพลังงานระดับหยาบๆหรือระดับต่ำๆและและผลกรรมที่เป็นรหัสบุพกรรมแม่เหล็ก ที่จิตหยาบเนี่ยหรือจิตหยาบของตัวเองหรือจิตหยาบของเพื่อนมนุษย์เนี่ยใน ระบบโลกเนี่ยเวลาสั่นสะเทือนมาแล้วมันจะมีรหัสบุพกรรมแม่เหล็กเป็นประจุลบเป็นประจุบวกซึ่งเป็นขยะ มันจะแปดเปื้อนดวงจิตวิญญาณซึ่งมีความละเอียดมีความใส ทำให้มันเกิดการสกปรกแปดเปื้อนแล้วจะมีมลทิน จนไม่สามารถชำระล้างจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะให้สะอาดบริสุทธิ์ดังเดิมได้พระบิดาจึงต้องให้พลียเดียนเนี่ยซึ่งเป็นรูปธรรมทางพลังงานเหมือนกันมาห่อหุ้มเป็นไข่ขาวห่อหุ้มไข่แดงคือจิตวิญญาณเอาไว้และก็ให้เมอร์คบาจิตใต้สำนึกเนี่ยทำหน้าที่คอยสั่นสะเทือนรับรู้ทุกอย่างที่จิตหยาบของมนุษย์ ซึ่งจิตวิญญาณนี่แหละเป็นผู้แบ่งภาคเอาไว้ให้ทำหน้าที่แทนนะครับ นะคอยรับรู้แรงสั่นสะเทือนแล้วส่งต่อไปให้พี่เพลียเดียนพี่เพลียเดียนทำหน้าที่เป็นเหมือนเลขาหรือเป็นแม่นมคอยประคบประกบประคบประงมอ่ะถ้ามีคลื่นความถี่ที่ผิดบาป จะไปกระทบกับนิวเคลียสหรือแก่นแท้คือจิตวิญญาณของของรูปธรรมของท่านนะนะที่เป็นแก่นแท้พี่เพลียเดียนจะต้านสุดฤทธิ์ต้านจนสุดเดช นี่ก็คือเหตุผลนะเหตุผลว่าทำไมจิตวิญญาณซึ่งเป็นเหมือนยานแบกขนพลังงานมาให้กับโลกเพื่อช่วยให้โลกหมุนเพื่อทำให้โลกสมดุลและทำให้โลกเนี่ยสามารถผลิตแก๊สออกซิเจนออกมาให้มนุษย์สัตว์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายได้ใช้ประโยชน์ในการหายใจพืชใช้ประโยชน์ในการสังเคราะห์แสง เนี่ยและที่เหลือจากการใช้เนี่ยให้มันลอยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศเพื่อผลักดันเอาแก๊สที่มีมวลหนักเช่นคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์ไฮโดรคาร์บอนพวกมีเทนคือไฮโดรเจนไฮโดรคาร์บอนนะพวกนี้ เป็นแก๊สที่มีน้ำหนักมวลมาก พอมันมีน้ำหนักมวลมากมันจะลอยได้สูงไปแค่ก้อนเมฆหรือลอยเหนือเมฆไปเล็กน้อยแล้วน้ำหนักมวลของมันมีมากพอที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับอำนาจแรงดึงดูดเหนี่ยวรั้งของดาวเคราะห์โลกโลกก็เลยดึงมันเอาไว้ทำให้เกิด Greenhouse Effect ก็คือทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วสร้างแก๊สเรือนกระจกปกคลุมหุ้มโลกเอาไว้ทำให้โลกร้อนเพราะอะไรเพราะว่ารังสีอัลตราไวโอเลตเวลาทะลุก้อนเมฆทะลุทุกอย่างลงมายังพื้นโลกได้มันจะสะท้อนกลับขึ้นไปมันจะสะท้อนไม่ได้เพราะว่ามีแก๊สเรือนกระจกนั้นปกคลุมหุ้มห่อเอาไว้นั่นเองพี่น้องครับ นั่นก็คือความจริงนะเพราะฉะนั้น จิตวิญญาณมีความสำคัญมากพระบิดาจึงทรงหวงแหนพระจิตวิญญาณนะแก่นแท้ของท่านไม่อยากให้แปดเปื้อนสิ่งโสโครกสกปรกเพราะไม่งั้นแล้วจิตวิญญาณมาเอาพลังงานมาขนส่งมาส่งให้กับโลกแล้วจิตวิญญาณของท่านก็จะกลับคืนบ้านไม่ได้ ด้วยความที่พระบิดาทรงรักลูกนะครับก็เลยให้จิตวิญญาณเนี่ยแบ่งภาคตัวเองมาเป็นจิตหยาบเพื่อให้ทำหน้าที่แทน ทำหน้าที่แทนเพื่ออะไรทำหน้าที่ในการที่จะเปิดประตูมิติของจิตวิญญาณด้วยคลื่นความถี่ทางพลังงานที่เป็นคุณสมบัติเดียวกันกับจิตวิญญาณที่ถือติดตัวมานั่นแหละ เพื่ออะไรครับเพราะว่าถ้าจิตหยาบสามารถสั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่ชนิดเดียวกันเป็นคุณสมบัติเดียวกันกับจิตวิญญาณได้เขาเรียกว่าจิตหยาบยกระดับตนเองให้มีคลื่นความถี่ที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตวิญญาณได้ เมื่อนั้นน่ะนะจิตวิญญาณก็จะสามารถเปิดเปิดตัวเองเปิดเผยตัวเองแล้วขับเคลื่อนเอาพลังงานที่แบกขนมาจากแดน chitchakraval หรือแบกขนมาจากพระเจ้าแบกขนมาจาก chitchakraval เนี่ยนะมอบให้กับโลกได้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเวียนตายเวียนเกิดมากันคนละเป็นพันเป็นหมื่นภพชาติ มนุษย์ไม่เข้าใจความจริงตรงนี้เพราะไม่มีใครสอนให้รู้เพราะไม่มีใครบอก จึงไม่สามารถจะทำหน้าที่ได้สำเร็จท่านสังเกตไหมโลกขาดพลังงานจึงทำให้โลกมีภัยพิบัติเกิดรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กระจายทั่วเรื่อยๆทั้งดินน้ำลมไฟเห็นไหมครับในช่วงนี้พายุนะโนอึลเป็นสำเนียงคล้ายๆภาษาเกาหลีเป็นชื่อที่มนุษย์ตั้งฮะเห็นไหมฮะก็รุนแรงทำให้พี่น้องประเทศเวียดนามก็เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งคนละเนี่ยแล้วทำให้เกิดน้ำท่วมเกิดอุทกภัยอย่างรุนแรงประเทศไทยเราก็กำลังอยู่ในช่วงของการที่มี ศูนย์กลางของพายุผ่านมาเหมือนกันเนี่ยก็ได้รับผลกระทบกันไปมากหรือน้อยก็ตามเรื่องตามราวเนี่ยแต่เนื่องจากว่าโชคดีนะที่อยู่ในช่วงของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นภัยพิบัติที่พระบิดาให้ทูตสวรรค์ทีมงานของเราเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในการปรับจิตสำนึกของมนุษย์โลกรวมทั้งคนไทยด้วยที่ต่ำทรามเนี่ยให้มันยกระดับสูงขึ้นโดย set zero อยู่กับบ้านนะเป็นการ set zero ให้อยู่กับบ้านไม่ให้เดินทางออกนอกบ้านไปไหนมาไหนหรือถ้าออกนอกบ้านไปก็ให้ระมัดระวังตัวเองจะได้ไม่ไม่ไปติดเชื้อหรือไม่ไปเผยแพร่เชื้อโรคอะไรพวกนี้ระหว่างอยู่บ้านก็จะได้หันมาหน้ามามองลูกผัวตัวเมียกันจะได้เรียนรู้กันว่าเราบกพร่องอะไรเราขาดสิ่งใดเรา มีความรักในครอบครัวอย่างถูกต้องถ่องแท้หรือไม่เราเหลวไหลในเรื่องใดอะไรต่างๆเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งไปที่ทำงานที่บริษัทในการทำงานเป็นทีมเราแล้งความรักไหมทีมงานเราแล้งความรักหรือเปล่าเราจะทำยังไงให้ทีมงานของเราเนี่ยมีความมั่นคงเพื่อทำให้บริษัทเราหรือทีมเรามั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวเหมือนกันจะเป็นครอบครัวที่มีสันติสุขมีครอบครัวที่สมบูรณ์เป็นครอบครัวที่สมดุลพ่อแม่ลูกอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะได้เรียนรู้ว่าบกพร่องตรงไหนจิตสำนึกเราบกพร่องตรงไหนเราจะได้เรียนรู้ที่จะแก้ไขและปรับปรุงตัวเองซึ่งแน่นอนครับเราเป็นผู้นำเป็นวิทยากรนำในการทำโปรแกรมไซโคโชของปริญญาเป็นกระบวนการในการชำระล้างจิตตปัญญาที่บกพร่องเป็นการติดอาวุธทางปัญญาให้เป็นการทำจิตให้ใสทำใจให้สวยอะไรแบบนี้นะซึ่งมีโปรแกรมนี้อยู่มันท่านทั้งหลายจึงโชคดีว่าโนอึลนะที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้แล้วพัดมาทางเวียดนามพัดมาทางลาวทางไทยอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันจึงมีความรุนแรงไม่มากนัก แต่ก็ระวังให้ดีนะครับนะระวังให้ดีเหมือนกันถ้าช่างเทคนิคเกิดหมั่นไส้ใครขึ้นมาสักคนหนึ่งสักฝูงหนึ่งสักกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีนะพายุแม่เหล็กที่วิปริตแปรปรวนนะอาจจะผ่าลงมาเปรี้ยงปร้างทำให้ตกใจ ทำให้ขวัญผวาหรือขวัญสลายได้นะไม่แน่นะฮะนะก็อันนี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเพราะว่านั่นเป็นเรื่องของ ทูตสวรรค์ที่เขามีหน้าที่ดูแลในเรื่องของโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า นะเราก็จะบอกให้ท่านฟังแต่ภารกิจของเราในคืนนี้คือจะสื่อบอกให้ท่านฟัง ว่าผู้ที่จะทำให้จิตวิญญาณ ซึ่งเป็นตัวตนแก่นแท้ของท่านเองหลงมิติคนแรกคือตัวท่านเองครับ ส่วนคนที่สอง ก็คือใครก็ได้ครับ ที่อยู่รอบข้างท่าน ไม่ว่าอยู่รอบข้างในระยะใกล้ หรืออยู่รอบข้างในระยะไกล ถึงแม้จิตวิญญาณของท่านตัวตนแก่นแท้ของท่านจะมีพี่เพลียเดียนเป็นแม่นมคอยประคบประหงมดูแลเหมือนไข่ขาวดูแลไข่แดงยังไงอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่า จิตหยาบคือตัวท่านหรือจิตมนุษย์คือตัวท่านเนี่ยบกพร่องเหลวไหลอย่างร้ายแรง เหลวไหลจนไม่รู้จะกล่าวว่าอย่างไร มันก็จะเป็นเหตุเป็นผลทำให้จิตวิญญาณของท่านหลงมิติได้เหมือนกัน ถ้าเรามีคำถามต่อไปว่า แล้วจิตวิญญาณน่ะ หลงมิติได้ยังไงอ่ะ จิตวิญญาณน่ะหลงมิติได้อย่างไร เราก็บอกท่านแล้วไง จิตหยาบของท่านน่ะหรือจิตมนุษย์ของท่านนั่นแหละ เป็นเหตุให้จิตวิญญาณของท่านหลงมิติ จำไว้นะครับ คนแรกเลยก็คือจิตหยาบของท่านนี่แหละที่จะทำให้จิตวิญญาณของท่านหลงมิติ เดี๋ยวเราค่อยบอกนะครับว่าหลงมิติคืออย่างไร แต่นะจิตวิญญาณของท่านหลงมิติได้อย่างไรก่อนแล้วกันนะแต่ตัวอักษรที่ขึ้นมานี่คืออย่างไร เราจะเล่าให้ฟังว่าได้อย่างไรก่อนนะฮะดูภาพนี้ครับ จิตหยาบ ทำให้เสื่อม จิตหยาบทำให้เสื่อม เข้าใจคำว่าจิตหยาบทำให้เสื่อมไหมครับ ท่านดูภาพนี้ครับ ภาพทางขวามือก็คือจิตวิญญาณเป็นโครงสร้างทางจิตวิญญาณของท่าน ชื่อประกอบด้วย จิตวิญญาณซึ่งเป็นไข่แดงอยู่ตรงกลางท่านเห็นในภาพใช่ไหมครับ แล้วก็ที่เป็นสีขาวๆเราทำให้เหมือนไข่ขาวก็คือพี่เพลียเดียนส์เป็นเทพประจำตัวของท่านทั้งหลายที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยแล้วก็เป็นผู้คุ้มครองดูแลจิตวิญญาณของท่าน จิตวิญญาณของท่านตั้งแต่มาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นจะเป็นมนุษย์กี่ภพชาติจะเป็นดวงจิตวิญญาณที่ไม่มีกายหยาบหรือไปเกิดเป็นสัตว์ต่ำชั้นเพราะจิตสำนึกต่ำตมอะไรแบบนี้นะ พี่พลีเดียนของท่านก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เหมือนท่านนะครับ หรือหรือต้องไปลงนรก ซึ่งเป็นโรงพยาบาล รักษาบำบัดเยียวยาจิตวิญญาณเนี่ยที่หลงมิตินะ พี่เพลียเดียนก็ต้องตกนรกลงไปด้วย ไปกับจิตวิญญาณแก่นแท้ของท่านตลอดนะครับนะส่วนเมอร์คบานั้นเป็นเปลือกนอกซึ่งทำหน้าที่ถ้าอยู่ในกายสังขารของมนุษย์ก็ทำหน้าที่เป็นส่วนที่เรียกว่าจิตใต้สำนึก เป็นจิตใต้สำนึกที่จิตสำนึกของท่านจะไปยุ่งจะไปเกี่ยวกับเขาไม่ได้ เพราะอะไรครับที่ไม่ได้นะไม่ใช่มีใครห้ามหรอกแต่เป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกหรือเมอร์คบาเวลาจิตวิญญาณเนี่ยมาเป็นตัวตนแก่นแท้ในกายสังขารของท่านเนี่ย เมอร์คบาจะเปลี่ยนหน้าที่มาทำหน้าที่เป็นส่วนของจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกก็เป็นเครื่องมือของจิตวิญญาณ ที่จิตวิญญาณโดยพี่เพลียเดียน ต้องการจะให้ จิตใต้สำนึกเนี่ยสั่นสะเทือนตนเองเพื่อกระทำสิ่งใดก็ตามในมิติของแก่นแท้คือมิติของจิตวิญญาณ ถ้ากล่าวในทางโลกก็เรียกว่าในมิติทางพลังงาน จิตใต้สำนึกหรือเมอร์คบาก็จะทำหน้าที่ให้ แต่เนื่องจากว่าพระบิดาทรงกำหนดสร้างเอาไว้ว่า จิตใต้สำนึกหรือเมอร์คบาเนี่ย จะต้องทำหน้าที่แทนจิตหยาบเพราะจิตวิญญาณมอบอำนาจหน้าที่ให้จิตหยาบเนี่ยทำหน้าที่แทนในมิติโลกทางกายภาพในบทบาทคนสองมิติแทนจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นแทนที่จิตใต้สำนึกหรือเมอร์คบาที่เป็นวงเขียวๆฟ้าๆที่อยู่ข้างนอกกระพริบกระพริบที่ท่านเห็นในรูปเนี่ย แทนที่เขาจะทำหน้าที่หรือทำตามคำสั่งของจิตวิญญาณของเขา เขาก็จะทำหน้าที่ตามจิตหยาบของมนุษย์คนคนนั้นด้วยไม่ใช่ทำตามหน้าที่ที่จะต้องทำให้กับจิตวิญญาณและพี่เพลียเดียนซึ่งอยู่ข้างในอย่างเดียว นั่นแปลว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยก็จะมีหน้าที่ทำตามทั้งสองฝ่าย ฝ่ายตัวแทนที่ได้รับมอบอำนาจคือจิตหยาบ เมอร์คบาหรือจิตใต้สำนึกก็จะทำหน้าที่ตาม ขณะเดียวกันฝ่ายเพลียเดียนซึ่งทำหน้าที่ตามความต้องการของจิตวิญญาณก็จะ ใช้จิตใต้สำนึกหรือส่วนที่เรียกว่าเมอร์คบาเนี่ยทำหน้าที่แทนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดกันหยาบๆเราก็จะบอกท่านทั้งหลายว่า จิตหยาบทำหน้าที่ในมิติโลกทางกายภาพ เป็นพฤติกรรมทางโลกเป็นกายกรรมเป็นวจีกรรมอะไรแบบนี้จิตหยาบก็จะเป็นผู้มีหน้าที่ทำตรงนั้นแต่เป็นการทำหน้าที่ให้กับจิตวิญญาณ ถึงแม้ทำชั่ว จิตวิญญาณก็จะต้องเป็นเสมือนหนึ่งตัวเองอ่ะต้องรับกรรมชั่วนั้นที่จิตจิตหยาบของท่านเป็นผู้กระทำไม่ว่าจะทำชั่วด้วยไร้สำนึกหรือทำชั่วเพราะขาดสติหรือเพราะประมาทก็ตาม จิตหยาบทำอะไรจิตวิญญาณ รวมทั้งพี่เพลียเดียนด้วยต้องรับผิดชอบทั้งหมด นี่คือสิ่งสำคัญ เพราะว่า จิตวิญญาณนั้นมอบหมายให้จิตหยาบทำหน้าที่แทนตัวเอง หน้าที่ที่สำคัญที่สุดคือให้ <coughs> สั่นสะเทือนเป็นความรักเพื่อให้ ถ้าสั่นสะเทือนเป็นความรักเพื่อให้นั่นเท่ากับว่าจิตหยาบหรือจิตมนุษย์ของท่านสั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่ด้านบวกเนี่ยสูงนะ สูงมากเลย ก็จะสามารถที่จะกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันหรือไปเปิดประตูมิติของจิตวิญญาณเพื่อให้จิตวิญญาณเนี่ยออกมาทำหน้าที่ร่วมกับจิตหยาบในการขับเคลื่อนความรักทั้งในมิติโลกทางกายภาพนะ <coughs> และในมิติของจิตวิญญาณคือมิติ ทางพลังงานได้ทั้งสองมิติในเวลาเดียวกัน ถ้าทำแบบนี้สำเร็จนะครับการก่อเวรเกี่ยวกรรมซึ่งเป็นเรื่องที่แทรกซ้อนขึ้นมาทำให้เกิดสังสารวัฏต้องเวียนว่ายตายเกิดอะไรต่างๆเนี่ยจิตวิญญาณมาเกิดเนี่ยไม่ได้ต้องการให้มันมีสังสารวัฏไม่ต้องการให้จิตหยาบและกายหยาบของตัวเองต้องตายทำหน้าที่ หกหมื่น ปีหรือ หกหมื่นแปดร้อย ปีจนถึงทุกวันนี้ทำหน้าที่ประสบความสำเร็จแล้วได้เวลากลับบ้านเพราะสิ้นยุคก็จะพากันกลับบ้านไม่ได้มาติดค้างตะลองตะแงงตะงอตะแงวอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาพระศาสดาสอนนะมนุษย์ส่วนมากสังเกตไหมสอนให้ละวางกิเลสปฏิเสธตัณหาสอนให้รู้จักมีเมตตาเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าท่านละวางกิเลสปฏิเสธปฏิเสธตัณหาแล้วสามารถรักกันได้ ให้อภัยกันเป็นก็คืออโหสิเนี่ยนะเหมือนอย่างพระศาสดาสอนเนี่ยนั่นก็คือวิธีการเปิดประตูมิติให้จิตวิญญาณแก่นแท้ที่เป็นยานขนเอาพลังงานความรักซึ่งในระบบโลกหรือในอนันตจักรวาลนี้ไม่มีเนี่ยนะเราก็อยากจะบอกท่านทั้งหลายว่า จิตวิญญาณของท่านเนี่ยจึงจะสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ ท่านเข้าใจไหม จิตวิญญาณของท่านจึงจะสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ ไม่งั้นก็จะทำหน้าที่ไม่ได้เมื่อทำหน้าที่ไม่ได้ก็ทำอย่างเดียวคือหมุนกรรมจักร แปลกันตรงๆคือถ้าหมุนธรรมจักรไม่ได้ก็คือเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณไม่ได้ จิตวิญญาณก็ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจทางจิตวิญญาณซึ่งขันอาสาพระผู้เป็นเจ้าหรือขันอาสาองค์ chitchakraval หรือขันอาสาพระบิดาผู้ให้กำเนิดจิตวิญญาณมาปฏิบัติการอยู่ในเอกภพหรือในอนันตจักรวาลโดยมีพิกัดตำแหน่งที่ตั้งคือการเป็นคนสองมิติอยู่บนดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้ได้ <coughs> ที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้น ไม่มีใครบอกท่าน เพราะ มันเป็นอนุตตรธรรม มันเป็นอนุตตรธรรมมันเป็นความจริงแต่เป็นความจริงที่อยู่นอกกะลาที่ครอบทับพวกเราไว้ ครอบพวกพวกเราที่เป็นมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนะความจริงนอกอนันตจักรวาลก็เหมือนกับความจริงที่อยู่นอกกะลา เราพระบิดาส่งมาเพื่อให้มาหงายกะลาหงายกะลาที่คว่ำครอบทับพี่ๆน้องๆทั้งหลายเอาไว้แล้วมาบอกกล่าวเล่าความซึ่งเป็นความจริงให้ท่านฟัง สำหรับผู้ที่ปรารถนาการหลุดพ้นจะได้สามารถเดินถูกทางไม่หลงทางไม่หลงธรรมเหมือนที่ผ่านมา เพียงแค่ท่านใจกว้างและตั้งใจฟังที่เราพูดใช้ปัญญาของท่านพิสูจน์ว่าเราสื่อพระโอวาทจากองค์ chitchakraval หรือจากพระผู้เป็นเจ้ามาให้ท่านเนี่ยมีเหตุมีผลน่าฟังไหมน่าคิดไหมหรือเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ บางคนพอเปิดเครื่องมาชมทาง YouTube ทาง Facebook ได้ยินคำว่าพระบิดาหรือคำว่าพระเจ้าก็รู้สึกแสลงหูระคายเคืองในหัวใจนะบอกว่าเนี่ยนะฉันเป็นพวกหนึ่งที่รังเกียจพระเจ้าไอ้พวกเทวนิยม <laughs> อะไรต่างๆเหล่านี้นะซึ่งนั่นเป็นความเชื่อที่ฝังหัวมานมนานเพราะถูกล้างสมองเนื่องจากว่าในสังคมของโลกมนุษย์เนี่ยถ้านับถือศาสนาหนึ่งแล้วเนี่ยนะถือว่าตัวเองจะไปนอกรีตศาสนาอื่นเมื่อเราเป็นคนนอกรีตศาสนาอื่นเราจะถูกศาสนาอื่นปฏิเสธ และใครเหมือนกันเนี่ยถ้านอกรีตจากการไม่เชื่อไม่รับเอาในศาสนาที่เรานับถือเราก็บอกว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยพวกนอกรีตเราจะปฏิเสธเราจะกรีด <laughs> เราจะกรีดนะกรีดอะไรกรีดด่ากรีดว่าคนที่นับถือศาสนาอื่นเป็นคนเลวเป็นคนชั่วศาสนาของตัวดีที่สุดอะไรแบบนั้นนะครับและยิ่งบอกบอกว่ามีพระเจ้ามีพระผู้สร้างมีผู้ให้กำเนิดจิตวิญญาณไม่ทันฟังอีราค่าอีรมไม่คิดอะไรเลยครับ ก็ตัดสินใจปฏิเสธทันที น่าเสียดายไหมครับเนี่ยแนวน่าเสียดายมาก เวลาเห็นอุนจิ เวลาเห็นอุนจินะฮะคนที่เขาเป็นพรานอยู่ในป่าเนี่ยเวลาเห็นอุนจิเนี่ย ถ้าเขาปฏิเสธการใส่ใจอุนจิบอกเว้ยน่าเกลียด สกปรกเหม็นนะอึของสัตว์นะฮะเวลาเป็นพรานอยู่ในป่าทำมาหากินอยู่ในป่าเนี่ย เขาจะต้องสังเกตนะจะต้องเรียนรู้ว่าอุนจิลักษณะก้อนแบบเนี้ยสีแบบเนี้ยกลิ่นแบบเนี้ยมันเป็นอุจิของสัตว์ชนิดใดเป็นสัตว์ร้ายสัตว์ใหญ่หรือสัตว์เล็กเป็นสัตว์ที่ตัวเองต้องหลีกเลี่ยงอย่าไปทางนี้นะนี่แสดงว่าก่อนหน้านี้ไอสัตว์ชนิดนี้มันมาเพ่นพ่านอยู่แถวนี้เพราะฉะนั้นถ้าตัวเองจะนอนหลับพักผ่อนกลางค่ำกลางคืนจะอยู่กับพื้นไม่ได้นะเพราะสัตว์ชนิดนี้มันกินเนื้อคนกินเนื้อสัตว์ด้วยกันมันกินเลือดกินเนื้ออะไรแบบนี้ถ้าไม่สังเกตไม่ใส่ใจเดินไปเหยียบขี้สัตว์ขอโทษเหยียบอุนจิของสัตว์ร้ายเหล่านั้นไปก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวไม่ได้เกิดความฉุกคิดไม่ได้เรียนรู้อะไร โอกาสเสี่ยงตายมีสูงไหมครับพี่น้องครับเพราะสัตว์พวกนี้มันหากินตอนกลางคืนใช่ไหมมันไปเดินเหยียบเนี่ยไม่เคยเอะใจไม่เคยฉุกคิดว่าเฮ้ยเขาเข้าไปกำลังเข้ามาในดงหมีกำลังเข้ามาในดงเสือแล้วนะไม่เคยสังเกต เห็นไหมฮะขนาดอุนจิยังต้องสังเกตเลยพี่น้องครับยังต้องใส่ใจที่จะเรียนรู้ว่ามันเป็นอุจิของอะไรสัตว์ชนิดไหนนี่เหมือนกันครับเราเป็นมนุษย์หน้าตาเราไม่เหมือนอุนจินะฮะเสียงเราก็ไม่น่ารังเกียจด้วยเราก็พยายามพูดเสียงไพเราะนะเครื่องเสียงแต่ละชุดพี่ๆน้องๆบริจาคมาให้ก็เสียงดีอยู่เนาะถ้าไม่ดีช่วยรายงานให้ฟังด้วยนะว่าไม่ดีเราจะได้หาวิธีปรับจนกระทั่งถ้ามันไม่ดีจริงก็บอกว่าเครื่องมันไม่ดีต้องซื้อใหม่แล้วล่ะนะหรือเราเสียงไม่ดีเองอะไรทำนองนั้นนะครับก็ฝากเรียนท่านนะครับว่าเสียงอาจารย์ปริญญาก็ไม่บาดหูท่านแล้วพูดเพราะด้วยนะให้เกียรติผู้ฟังท่านลองตั้งใจฟังอย่างมีเหตุผลสิอย่าเพิ่งปฏิเสธคำว่าพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าองค์ chitchakraval หรือพระบิดาแห่งจิตวิญญาณอย่าไปคิดว่าพวกเราคือพวกที่นับถือเทพนับถือพรหมไม่ใช่ พวกเราไม่เห็นด้วยกับการไปนับถือเทวนิยมแบบนั้นเพราะพวกเราไม่ใช่พวกเทวนิยมอย่าเข้าใจผิดโผล่หัวเออขอโทษโผล่หน้าโผล่ศีรษะเข้ามาฟังรายการ chitchakraval อ่านโลกแป๊บเดียวแพลมๆพอได้ยินตรงนี้ปั๊บเปิดตูดไปเลยเพราะรังเกียจพระเจ้าท่านรู้ไหมท่านรังเกียจผู้ให้กำเนิดจิตวิญญาณของตัวท่านเองนะที่ผ่านมาเนี่ยท่านทำตัวเป็นลูกกำพร้า และทีท่าว่าจะเป็นลูกอกตัญญูมานานแล้วนะครับ เรามาบอกความจริงให้ฟังเนี่ยถ้าท่านยังปฏิเสธอีกถ้ากับว่าท่านเป็นลูกกำพร้าไม่พอท่านยังเป็นลูกอกตัญญูต่อผู้ให้กำเนิดด้วยนะครับท่านลองฟังดูครับ เราไม่ใช่พวกเทวนิยมหรอกไม่ชวนท่านงมงายแน่นอนเรามาติดอาวุธทางปัญญาให้กับท่านทั้งหลายนะเราก็ขอออกตัวไปตรงนี้